พร้อมสุดๆนะคะแต่ละคน ข้างนอกหนาวจริง หนาวมากเช้านี้หนาวมากหนาวสุดๆที่สุดของความเย็นเยือก ทุกคนว่าการเป็นทือเมย์มันเหนื่อยไหม <laughs> ทางนี้เหนื่อยมาก Walk one day ค่ะวันนี้จะมี Walk one day เป็นการไปซื้อของยามเช้า ตอนนี้6 โมงแล้วทุกคนอีเหี้ยถึงเช้ามาก เช้ามากแบบฮงแดยามเช้า คนก็ไปทำงานกันเรากำลังไป หน้าคอนเสิร์ตเวอร์วังมากกับการไปตอนเช้า คือเมื่อวานอ่ะไปในแบบเมนพี่ซอกใช่ปะวันนี้ไปในฐานะเมนแจแจนี่ เมนแจแจสุดๆ outfit วันนี้ ไม่มีโดยองสักวันทั้งที่เป็นเมนโดยอง มันเป็นเพราะว่าโดยองแต่งตัวยากเว้ย ตามยากไปหน่อย ชอบนะ เวลามีปัญหา
충전 중입니다. 잠시만 기다려 주십시오.
เนฟ
충전이 완료되었습니다. 영수증을 원하시면 영수증 발행 버튼을 선택하십시오. 일회용 교통카드 발매기입니다.
อันนี้เป็นวิถีแม่ค้านะคะ ที่จะต้องไปคอนต่อ กินคิมบับปะ
ไม่ได้กินเยอะ ไปซิ่งเฮ้ยอยากกินอันนี้อยากกินอันนี้
ใช่ คิมบับ1,000 วอนนะคะยามเช้า
ไอ้ขอจานหน่อย
เปิดมุมดีกว่าร้อนจัง อร่อย ไอ้เหี้ยลูกนี้สัตว์ เหงื่อย้อยถึงตูดแล้วตอนนี้ใช้ชีวิตแบบคนเกาหลีหนึ่งวัน ไม่มี อันนี้ของใครของมึงปะ ตอนแรกอะ คิโอมิ นี่นะคะเราจะไปหน้าคอนนะคะ ก็มีพกร่ม แล้วก็กระเป๋าเพราะเดี๋ยวต้องไปซื้อของนะคะก็เลยพกไปก่อนและอีกอย่างฝนตกด้วยนะคะตอนเช้า
ไอ้มึงแต่งตัวไม่ได้เหมือนหน้าหนาวเลย
ไหน โอลิมปิกปาร์คกันแล้วนะคะทุกคน แต่ว่าเราต้องเดินออกไปอีก น่ารักมาก เราออกมาแล้วนะคะทุกคนฝนก็ยังไม่หยุดตก หนาวด้วย ไม่ได้หนาวธรรมดาหนาวมากเนี่ยตรงกลางต้น คือแบบว่าตอนนี้หนาวมาก คือป้ายดีมาก แต่ว่าตอนนี้หนาวมากเหมือนกัน และแถวยาวมากแบบอลังการงานสร้างมาก
อ๋อนี่ไง
แต่เขาเปิดขายกันเที่ยงนะเว้ย งงอุ้ยขอดูโดยองก่อน
ขอดูด้วยหล่อเกิน
สับ ไอ้สับไอ้สับ นี่ นี่ดู คอนมีตอนเย็นแต่ทุกคนมารอซื้อของนี่อะนี่ ยาวไปถึงนู่นน่ะ อันนี้9 โมงเช้านะคะทุกคน
เปิดไข่เที่ยง
เออ ไม่ตลกนะ เนี่ย ไม่ตลก ฝนตกเนี่ย ไม่ตลก โคตรหนาว ก็จะมีบูธต่างๆ Sound Check Event Booth Sound Check Event Booth เปาจิ YG FCMM นู่นนี่นั่น ต่างๆ นานา ตอนนี้ข้างในคือเขามีเปิดเพลงด้วย
มาจากในฮอ
คือตอนนี้เขากำลังรอซื้อ MD ข่าวสดค่ะ ตอนนี้หนาวไม่ไหวแล้วหนาวมากแล้วฝนก็ตกเรื่อยๆๆๆไม่หยุดเลย แล้วก็เมื่อกี้ได้ยินเสียงเพลงเหมือนน่าจะเป็นแบบ Treasure ซ้อมอยู่ข้างในหรือเปล่าเป็นการเดาเป็นการคาดเดา แต่ว่าตอนนี้หนาวมากแล้วก็เรากำลังจะรอซื้อ MD นะคะ ซึ่งตอนนี้ใกล้แล้วเหลืออีกครึ่งชั่วโมง
ใกล้ตาย
รอตั้งแต่กี่โมงคะ
รอมาตั้งแต่9 โมงเอามาตั้งแต่9 โมงนี่ขนาด9 โมงในแถวขนาดนี้คนมาคนแรกก็มาตั้งแต่ตี 5เลย
นี่ข้างหน้า
จะให้ทุกคนดูว่าหน้าตามันเป็นอย่างนี้ อันนี้คือใบที่เขาเอามาให้เราดูว่ามันเป็นอะไรมีอะไรบ้างอย่างเงี้ย
กูจะไม่ได้กลับบ้านไทยอ่ะ แค่ร้อนไหว
แบบของ MD มีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยทุกคน ซึ่งแบบหนาวมากตอนนี้
เอาอะไรอ่ะ
อ่า เอ เอ เจ
M ไซส์ gray
예
이거는 large 사이즈 블랙.
예.
비니 하나요.
한 번.
된다고 하셔가지고 따로
으아. 어. 네, 다섯, 여섯, 일곱, 여덟, 아홉. 아, 감사합니다. 감사합니다. มันเป็นการ random card รู้ว่าเราจะได้ใครหนึ่ง สอง สาม
หือ โห
ไอ้เหี้ย
ทรงพลังมากนะคะคนนี้
ต่อไปหนึ่งสองสาม
โอ้ หล่อมากเลย หล่อ หนาวชิบหาย โอ้
หนึ่งสองสาม
ยใจหล่อ โอ้
ซ้ำปะ
พี่คิมไม่ซ้ำ
โอ้โห ซ้ำ
จองมันก็เป็น
หนึ่งสองสามซ้ำ
วิ ซ้ำน่ารักมากซ้ำ
ซ้ำ
ซ้ำแต่น่ารักมากซ้ำ ซ้ำสามไป
แล้วมันแปลกปะที่ไม่มีโดยอง
เออ
แม่ มันมีเรื่องแปลกเกิดขึ้นมากทุกคนคือเขาอะมั่นใจว่าพวกเขาอะมาแบบคนแบบเกือบจะแรกๆอะหมายถึงว่าก็ไม่ได้แรกขนาดนั้นหรอกแต่ก็
แบบประมาณล็อตแรกๆอ่ะ
แบบคือรู้เลยว่าตัวเองอะโอ๊ยติดผมรู้เลยว่าตัวเองอะน่าจะล็อตแรกๆอะแต่ว่าพอไปถึงอะเสื้อบอมหมดแล้วก็เสื้อไอ้ที่เป็นยูนิฟอร์มก็หมด
หมด
คือไม่
บอมไซส์ L ก็หมดสีดำ
หมดแบบทุกอย่างมันไม่ได้หมดทุกอย่างขนาดนั้นหมายถึงว่า
ทั้งหมดเยอะอยู่อ่ะแต่คือทำมาขายใครทำแค่นั้นอ่ะ
และที่พูดว่า limited อะแต่ญี่ปุ่นมีขายกูงง ตอนนี้กูก็ยังงงอยู่ แล้วคือที่เล็งไว้ก็คือจบซื้อไม่ทันเศร้าอ่ะไอ้เหี้ยแล้วต่อแถวอย่างนานอะ
ก็ใส่ ไอเลี้ยง
อืม
เพราะว่าตอนที่เราไปซื้ออะ
คนมันเหมือนเขาไม่ได้จำกัดเลยใช่ป่ะ ว่าสั่งได้เท่าไหร่ เมื่อกี้เราเพิ่งซื้อ MD ใช่ไหมเขาเรียกว่า MD ใช่ไหม แต่ว่าเสื้อบอมที่พี่ซาฝากซื้อก็หมด แล้วก็เสื้อที่เป็นแบบที่พี่จ๊อกออกแบบก็หมดไม่เหลือ แต่คิดมั่นใจมากว่าเป็นแบบ คิวที่แบบ100ต้นๆ
เออแล้วแบบเราน้อยโอ้เองมีลูกเดี๋ยวจะแล้วนะทำไมไม่ได้เพราะว่ามันให้สั่งที่หนึ่งแล้วก็ไปรับแถวอย่างยาวฝนก็ตกใครจะไปต่อนี่ก็เลยให้ไอ
อร่อยอ่ะ
<laughs> นี่จริงๆที่โกหก
นอยอ่ะ
ของลูกค้า
ไม่เคยทันแต่ว่าญี่ปุ่นทันหมดเมื่อกี้นะคะเราก็เข้าไปเข้าห้องน้ำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็กำลังจะไปโคเอกนะคะทุกคนไปดูแบบ
จะแลกเหรอการ์ดอ่ะ
แสงสีเสียงสักนิดหน่อย อันนี้เรามาโคเอกกันนะทุกคน
เออ
ตอนนี้นะคะเรามาโคเอกนะคะทุกคนเราเจออะไรให้ทายนี่
นี่
Pop up
โบนะโบนะโบนะเลิฟเธอ
โคเอกของแบบ K-Town for you นะคะของ Treasure เราจะแอบแวะเข้าไปดู
เคทาว แอบไปดูหน่อยๆ
คือตอนนี้เราหาอะไรทำอยู่ไปเรื่อย เฮ้ยอันนี้คือแบบทางเข้าที่แบบอยากเข้ามานานแล้วเห็นมาบ่อยแล้ว
ทางเข้า เออเอย
ที่เราไปเราต้องขึ้นบันไดเลื่อนนะคะทุกคนนี่เคทาว มันมีหลายชั้น นี่เอามาเพราะว่าจะได้เข้ากับต้นไม้คริสต์มาสเราจะไปแบบดูต้นคริสต์มาสกัน
เออ อุ้ยอันนี้คือการ์ดเหรออุ้ยมีลายสื่อด้วย
เฮ้ยแบบถ่ายเป็นแบบ มีไหนสุดด้วย
มีลายสื่อด้วย
ก็จะประมาณนี้นะคะข้างใน ก็นั่นแหละทุกคนที่ขายอัลบั้มดีๆนี่เองคนที่เขามาถ่ายเฟรมแล้วแบบมีเฟรมเอดำด้วยดูดิ
โอ้ยดังบังหน้า
พี่เคทาว เอดำบังหน้า
โอ้ยถ่ายรูปเราสามคนเลยอะ เราสองสามคน
เขินว่ะ ถ่ายหรือว่าต้องอันนี้อันนี้น่ารักนะ
เอออันนี้น่ารัก
อันนี้ว้ายน่ารักมาก
น่ารักมากไม่ต้องตัดเองด้วย
เออ ถ่ายกับเพื่อนยังไงให้เหมือนถ่ายกับแฟนนี่หน้าตามันจะประมาณนี้นะคะนี่มีคนถ่ายเยอะเลย ของเคทาวนะคะ อยู่ที่โคเอกเผื่อใครอยากมาถ่ายคือมันแจ่มมาก แบบดีหลังจากอันนี้เสร็จแล้วก็ออกมาซื้ออัลบั้มหรืออะไรก็ได้ที่เราอยากจะซื้อนะคะแต่เขาไม่มีอะไรที่อยากซื้อเขาก็เลยมาแค่ถ่ายรูปเล่น มันน่ารักมากเย็นมากเลยตอนนี้เราอยู่กันที่ โคเอกมอลล์แล้วนะคะเป็นแบบว่าที่หนังสืออะ
เขาเมื่อกี้เขามีไฟแล้วเขาก็ปิดไฟ
นี่ไงเขากำลังจะเริ่มแล้ว วายมาทัน ว้าว ว้าวมันก็มีทั้งได้ไม่ได้ช่างเถอะ นี่ค่ะทุกคน เรากำลังจะไป ไหนไม่รู้ ทุกคนคะตอนนี้ประมาณกี่องศาไอ
สัก
เรามาเดินโคเอกใช่ไหมคะแล้วเราก็พูดกันว่าแบบเราจะออกมาเดินข้างนอกโดยที่เราอ่ะไม่รู้ว่าเราจะไปที่ไหนกันนะคะ คือแบบว่า no plan ไปเลย ให้มันจบจบ แล้วสรุปเราไม่ได้ไปสะพานอันนั้นเลยอะ
เน้นเน้นไปดิ
บันโพอ๋อโอเค
ไป
หรือว่าจะไม่ไปเฮีย
สะพานอันนั้นไป
บันโพนะคะเดี๋ยวเราจะไปสะพาน
เดี๋ยว ตอนนี้ห้า
ตอนนี้5 องศา
ใช่
เย็นเยือก
ไม่มีฝน เอ้ยไม่มีฝนตกคือดีมากเลยเนาะ
ใช่แล้วอากาศเย็นมาก
คือรู้สึกแบบ ไม่มีฝนคือดีมากเลย
คือแบบชอบอะไรแบบนี้มากเลย มันแบบดูแบบสวยงามอะ ถึงแม้ว่ามันจะสว่างมากก็ตาม เราต้องเดินออกทางนี้หรือเปล่า เราไม่อยากไปเดินผ่านหน้า ไอ้นี่เขา
วิถ่ายตรงนี้ก็สวยนะพี่
เดี๋ยวเราจะมาลองชิมอันนี้นะคะ เป็นขนมปัง1,000 วอนที่อยู่แบบ ใต้ดินถูกต้อง ตอนนี้เรากำลังไปสะพานบันโพกันค่ะ ตอนนี้เขากับไอซ์กำลังนั่งรอนะคะ เป็นไปแบบอยากมี feel แบบซีรีส์เกาหลี ก็เลยมานั่งรอรถเมล์
ซีรีส์เกาเหลา
นี่ค่ะสายที่เราจะไปคือ740นะคะ อีก3นาทีมาถึง เป็นไง ข้อดีของการอ่านภาษาเกาหลีออกคือช่วยได้บางครั้ง แล้วพวกเราก็ ขึ้นรถเมล์นะคะทุกคน ฮ่าฮ่า ฮ่า
하차입니다. 하차입니다.
ว้าย ทุกคนถึงแล้ว บันโพ แบบนี้ว่าเรียกว่าการพักผ่อนที่แท้ทรูนะคะทุกคน เยอะขึ้นแล้ว สวยมากอะทุกคน คืออันนี้เป็นสะพานบันโพนะคะทุกคน อันนี้จริงๆมันคือสะพานนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจคือสะพานนี้
มันคือสะพานนี้นะ
เป็นสะพานนะคะ แต่ว่ามันสวยมาก มันสวยมากจริงๆแบบอยากให้ทุกคนได้ลองมาตรงนี้มันดีมากมันแบบ เหมาะกับการมาวิ่งตอนเย็นหรืออะไรเงี้ยซึ่งไอ้วิ่งขี้เกียจ แล้วตรงนั้นนะเขามีถ่ายทำอะไรอยู่ไม่รู้ แต่ว่าเราจะไม่ถ่ายตรงนั้นนะคะ เราแค่จะแอบไปดูว่าเขาถ่ายทำอะไรกันอยู่
เราอุ๊ยเราอุ๊ยเราเผื่อเจออุ๊ย
ตรงนั้น อุ๊ยอุ๊ย
อุ๊ยอุ๊ย
อุ๊ย
วะ
มันเป็น feel แบบว่าเดินใต้สะพานเพื่อที่จะไปแบบถึงสะพานอีกสะพานหนึ่งอะ แล้วคือแบบว่า มันเหมือนกับ ฉากใน Two Map ที่ Treasure อะ ไม่ใช่ฉากที่ Treasure มา ออกกำลังกายกันอะตอนที่แบบปั่นจักรยานอะไรอย่างเงี้ยคล้ายคือมีความคล้ายคลึงแต่ว่าอาจจะไม่ใช่แต่ว่ามีความคล้าย เอ้า เขาอยู่บนเวทีค่ะ เขายังเล่นคอนเสิร์ตอยู่เนาะ แต่สวยมากทุกคนดูโซลยามค่ำคืน
อ๋อ
TREASURE
Forever
Forever เหงาอะ
มันต้องมีอีกไหม
อยู่กันสองคน คอนได้ดูวันพรุ่งนี้ไง
เออ
ก็เลยพยายามแบบหลบ spoil
ทุกอย่าง
จากทุกสิ่งอยู่ โดยการ
สิ่ง
มาเดินสวนสาธารณะ เอียงโคตรหนาว แต่ว่าไม่อยากได้รับรู้เลยทั้งนั้นห้ามใครส่งก่อนนะคะทุกคน
ได้ไม่ได้ไม่ได้
คือเขาจะบอกว่าแถวนี้มันสงบมากทุกคนแบบว่า ถ้าใครแบบ อยากออกจาก
กลุ่มวิเวก
โลก <laughs> ถ้าใครอยากจะออกจาก
รักความโดดเดี่ยว
ใช่แบบอยู่ๆก็รู้สึกไม่อยากเข้าโซเชียลหรืออะไรเงี้ย
เออไม่อยากอยู่โซลแล้วอะไรเงี้ยมันเจริญรุ่งเรืองเกินไป
เออ ก็มาเดินตรงนี้
แนะน
ก็ปวดขาดี เดินตั้งแต่นู่นอะเวิร์กนู่นอะมาถึงตรงเนี้ย สุดๆสุดๆแบบหนาวสุด
ำสุด
ๆทุกคนคือตอนเนี้ย เขามาเจอตรงนี้แล้วเขานึกถึงใครรู้ป่ะเขานึกถึง TREASURE มาก เพราะว่า มันมีอยู่EP หนึ่งของ
เออ ที่แบบ
ทีแมป ที่ TREASURE มาปั่นจักรยานแล้วก็มาเดินเล่นสวนสาธารณะกันอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
ซึ่งตรงเนี้ยมันเหมือนมากเลยทุกคน เดี๋ยวเขาจะทำให้ดูว่ามันเหมือนยังไง ใครจะตายก่อนกัน นี่เหล่านี้
ไฟ เร็ว ไปอีก เอาอีก สู้ ไม่ช่วยนะ ไม่ช่วยนะ ยังไงต่อ
อุ้ย ทำไมหมดอย่างเงี้ย มันแรงหาอะไรวะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไม่มีลมนะเนี่ยดูดิหญ้านิ่ง ใบไม้นิ่ง
ขอคนไม่เล่น
คนไม่เล่นของจริง
ขอคนไม่เล่น
ขอคนไม่เล่น
ไอ้เหี้ยขอคนไม่เล่นเนี้ย
ไปไปเล่นกับเขาหน่อย
ขอคนไม่เล่น ไม่เล่นไม่เล่น
ไม่เล่นเลยเหรอ
โอ้จอร์ดมันยากโอ้ยโอ้จอร์ดมันยาก
อะไรหนาวๆออกกำลังกาย
เหนื่อยเมื่อไหร่จะหยุดเล่น
คนไม่เล่น
ขอคนไม่เล่น
ขอคนไม่เล่น ไปไกลอุ้ย โอ้ย โอ้โหย โอ้โห พอได้ยัง อ่ะ อุ้ยอ่ะ เกล
มื้อดึกค่ะตอนนี้เป็นเวลากี่โมง
วันนี้จ้ะ
괜찮아. 1,500원. ฮิมาเลียนอ่ะ
네 개 고르라고.
อ๋อ 네 개.
네 개가 1인분.
새우.
새우. 두 마리 하나,
아.
새우 하나.
그리고 오징어 두 개. 감사합니다. ขอบคุณค่ะก็เอานี้ได้เลย เออ ฟินอยู่นะแม็กกี้อ่ะ 감사합니다. เอาไปจิ้มเอาไปจิ้ม มีควันออกปากอะ อืม 맛있다. 죄송한데 이거 더 한 개.
응, 더 한 개 꺼내 먹자.
감사합니다.
<laughs> 더 한 개.
맛있어요.
맛있어? 맛있게 먹어.
감사합니다.
맛있을 때 먹어야 돼.
네. 네, หนึ่งที่ 4,000 วอน
어떤 거? 응, 주세요. 이체하시는 거예요? 지금 이체 안 돼요.
กดเงินไม่ได้นะคะ เพราะว่าตอนเนี้ยธนาคารปิดอยู่
อืม
ต้องไปกดเป็นเงินสดมานะคะ
ถึงว่า
เพราะว่าตอนนี้คือ
예약하고 가세요.
อร่อยมากคนคนละ ควันออกปาก กินเลย
จริง
ระหว่างทางเดินกลับวันแรกนะคะ ก็คือเขาบอกว่าพรุ่งนี้อาจจะหิมะตกอาจจะนะคะ แล้วก็ตอนนี้เขากำลังเดินกลับกันนะคะ ซึ่งเมื่อกี้นี่แวะร้านป้าข้างทางนะคะ ไม่รู้ว่าหิวหรือว่าอร่อย แต่ก็คิดว่าน่าจะหิว แต่ตอนนี้พูดทุกคำคือควันออกปากทุกคำทุกคนดู ฮะคือหนาวมาก คือหนาวสุดๆแบบขั้นสุด แล้วก็เมื่อกี้เนี้ย แบบมีจูเมะ มากินข้างๆเว้ย แล้วเราก็เนียนๆเหมือนว่าเราไปคอนมาทั้งที่เราไม่ได้ไป ฮ่า
ควันเยอะมาก
หายใจเข้าก็หาเธอ
อ๋อตรงว่า
ใช่ไงมันทะลุกันได้ซาชันวอยเหรอแก
แล้วเราก็ต้องเดินไป
เอาไหนดีอ่ะ
สตรอเบอรี่นะ
เออ อันนี้น่ากินว่าสตรอเบอรี่กับเชอร์รี่ แต่ว่าองุ่นก็น่ากินอ่ะ
ก็เอาสตรอเบอรี่กับเชอร์รี่แล้วองุ่นก็ต้องไป
โอเค 두 개 보, 어, 아니야. อุ้ย 포도
Because I
เ 그리고 딸기 체리 하나. 감사합니다.
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งถ่ายรูปก่อน
อ๋อ เฮ้ยอย่าเพิ่งถ่ายรูปก่อน เฮ้ย
เขามองมึง 7-8 คนมึงยังจะเอา
นี่ หลบสปอยให้ตายมาตายลางตุง นอนที่เดียวกัน <laughs> โคตรแย่
มึงรู้ไหม
โคตรแย่
ตั้งแต่
มึงดู story กูยัง
ยัง
ไม่อยากดูค่ะแต่ว่าเห็น
ตั้งแต่มึง
TikTok แล้วเมื่อกี้
ตั้งแต่น้องยังไม่เล่นอะ
ตกก็มาเออเออเอคิวมีมิ
เออบีไปเออยืด
แต่ให้คนอื่น ไม่ใช่แล้วทีเนี้ยก็เลยสับเปลี่ยนเฮ้ยโตะจะมาเจ้าอูอ่ะพี่กิ๊กบอกว่าเจ้าอูอ่ะกำลังจะมาถ่ายกล้องหนู
อืม
และอีเนี่ยก้ม
ไอเนี่ยถือพัด
หยิบพัดโตะเจ้าอูเดินหนีเลย
แล้วก็จมอย่างเงี้ยอ่ะแล้วก็
แบบเห็นฮารุโตะปุ๊บเจ้าอู แล้วก็มีมุมาเล่นมุหวาน และฮารุโตะกำลังจะเดินผ่านไปทุกคนแล้วก็เรียกกับพี่กิ๊กพี่กิ๊กฮารุโตะจะไปแล้วฮารุโตะฮารุโตะอยู่แค่เรียกแบบสุดชีวิต
อืม อืม
แล้วก็ได้ moment อย่างที่ทุกคนเห็น
insert ค่ะ insert วิดีโอ
ทุกคนหนึ่งปีที่รอคอย เมื่อดวงใจมีรัก
แผ่นแบ็ค
ดังจะนกโผบิน
ไม่หิวข้าวแล้วเหรอ
ไม่หิวแล้ว
กินไม่ลง
อิ่มอกอิ่มใจ อิ่มรักลูกหลับนอน น้ำนมจากอก
เมื่อวานฝนวันนี้หิมะค่ะทุกคน 시간은 여술래.